เมื่อหนูน้อยหมวกแดงที่กำลังออกเดินทางผจญภัย จนไปพบกับซินเดอเรลล่าเข้าโดยบังเอิญ แต่ว่าพวกเธอทั้งสองกลับต้องมาพัวพันกับคดีฆาตกรรมปริศนาทำให้พวกเธอจึงจะต้องช่วยกันไขคดีนี้เพื่อหาตัวคนร้าย สุดท้ายแล้วทั้งสองจะสามารถหาตัวฆาตกรได้หรือไม่ เชิญมาเอาใจช่วยพวกเธอกันเลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Once Upon a Crime กาลละครั้งหนึ่งกับคดีปริศนา เรื่องราวได้เริ่มมาที่หญิงสาวสวมผ้าคลุมสีแดงผู้หนึ่ง ที่มีนามว่าหนูน้อยหมวกแดง ขณะที่เธอกำลังเดินออกผจญภัยในป่า ในระหว่างทางก็โดนต้นไม้หนามขวานเข้าทำให้หนูน้อยหมวกแดงจึงบ่นพึมพำว่าทำไมต้นไม้สวยๆเหล่านี้ถึงต้องมีหนามด้วย ทันใดนั้นแม่มดตนหนึ่งที่มีชื่อว่าบาบาร่าก็ปรากฏตัวออกมาหา และพยายามจะแสดงเวทมนต์ของตัวเองให้หนูน้อยหมวกแดงเห็น โดยการคิดจะเสกให้รองเท้าของเธอเป็นรองเท้าคู่ใหม่ที่ดูสวยงาม เพราะคนในอาณาจักรแห่งนี้ล้วนแต่ชอบสิ่งของสวยงามกันทั้งนั้น แต่ว่าพอแม่มดไล่เวทมนต์ออกมาแล้ว มันกลับทำให้รองเท้าของหนูน้อยหมวกแดงเปื้อนมากกว่าเดิมอีกทำให้หนูน้อยหมวกแดงก็เลยต้องเอามันไปล้างที่แม่น้ำซึ่งแม่มดก็ยอมรับว่าเธอไม่ค่อยถนัดเวทมนต์เสกรองเท้าสักเท่าไหร่ ผลที่ได้ออกมาจึงตรงกันข้ามกันหมด แต่ว่าในระหว่างที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังหันไปบ่นใส่แม่มดนั้น รองเท้าของเธอมันก็ดันหลุดมือแล้วลอยไปตามแม่น้ำทำให้หนูน้อยหมวกแดงก็เลยต้องเดินเท้าเปล่าแทน และในระหว่างที่เธอกำลังเดินไปเรื่อยๆนั้น ก็บังเอิญเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้กำลังสวมรองเท้าของเธออยู่ หนูน้อยหมวกแดงจึงรีบตามเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นทันที เพื่อจะขอรองเท้าของเธอคืน และเมื่อผู้หญิงคนนั้นได้ถอดรองเท้าคืนให้แล้ว ก็เห็นว่าเท้าของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลจากการถูกหนามควาน เพราะหญิงสาวผู้นี้เดินเท้าเปล่ามาตลอดป่าก่อนที่จะเจอกับรองเท้าของหนูน้อยหมวกแดงเข้า ซึ่งหญิงสาวก็แนะนำตัวว่าเธอชื่อซินเดอเรลล่า และกำลังทำหลุมฝังศพให้กับนกพิราบของเธอที่ตายไปแล้ว ทันใดนั้นหนูน้อยหมวกแดงก็เกิดลางสังหรณ์ขึ้นมา จึงถามซินเดอเรลล่าว่าคนที่รังแกเธอคือแม่เลี้ยงกับพี่สาวที่ชื่อแอนใช่ไหม เพราะเห็นว่าเสื้อที่ซินเดอเรลล่ากำลังสวมอยู่ มันปักชื่อของคนที่ชื่อแอนเอาไว้ เธอสันนิษฐานว่าซินเดอเรลล่าคงจะรับต่อมาจากพี่สาว เพราะเป็นแค่ลูกเลี้ยงแม่เลยไม่ยอมซื้อเสื้อผ้าตัวใหม่ให้ แถมการที่ต้องปักชื่อเอาไว้บนเสื้อ ก็แสดงว่าแม่เลี้ยงมีลูกสาว2คน เพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าสลับกัน ซึ่งพอซินเดอเรลล่าได้ฟังแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาทันที เพราะสิ่งที่หนูน้อยหมวกแดงพูดมาทั้งหมดคือเรื่องจริง และเธอก็มักจะถูกพวกแม่เลี้ยงกลั่นแกล้งอยู่เสมอ พร้อมกับเล่าเหตุการณ์เมื่อก่อนหน้านี้ให้ฟัง ว่าที่พระราชวังกำลังจะมีงานเต้นรำจัดขึ้น เพื่อหาคู่ครองให้กับเจ้าชายในคืนนี้ และพวกพี่ๆของเธอก็กำลังจะได้ไปร่วมงานเต้นรำ เพราะสาวๆทุกคนนั้นต่างหมายปองที่จะได้แต่งงานกับเจ้าชาย ซินเดอเรลล่าก็เลยอยากจะขอไปกับพวกเขาด้วย แต่ว่าก็ถูกปฏิเสธทันที เพราะเนื้อตัวของเธอนั้นสกปรกเกินไป ซึ่งคนในอาณาจักรแห่งนี้ล้วนแต่ชอบสิ่งของสวยงามกันทั้งนั้น ส่วนคนที่มีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์จะถูกเกลียดอยู่เสมอ ในระหว่างนั้นนกพิราบของเธอมันก็ไปแย่งกินขนมของพี่คนรองที่ชื่อว่ามาโก้ทำให้พี่มาโก้จึงโกรธแล้วฆ่านกพิราบของเธอตายไป พอหนูน้อยหมวกแดงได้รู้ว่าซินเดอเรลล่ากำลังอยากจะไปร่วมงานเต้นรำเธอก็เลยคิดจะพาซินเดอเรลล่าไปส่งให้แต่ซินเดอเรลล่าก็บอกว่าเธอคงไม่สามารถไปได้เพราะชุดของเธอนั้นดูสกปรกเกินไปพวกทหารในวังคงไม่ยอมให้เข้าไปแน่แถมตอนนี้ก็ไม่มีรองเท้าอีกเพราะถูกพี่มาโก้โยนทิ้งไปแล้วทำให้เท้าของเธอจึงมีแต่บาดแผลเพราะถูกหนามในป่าควันระหว่างทางทันใดนั้นแม่มดบาบาร่าก็ปรากฏตัวมาหาอีกครั้งพร้อมกับทำการเสกเสื้อผ้าชุดใหม่ให้กับซินเดอเรลล่าทันทีพอหนูน้อยหมวกแดงได้เห็นแบบนั้นก็ขอให้บาบาร่าช่วยเสกให้เธอบ้างเพราะเธอก็อยากจะไปร่วมงานเต้นรำด้วยเหมือนกันบาบาร่าก็เลยทำการเสกชุดใหม่ให้กับหนูน้อยหมวกแดงด้วยอีกคนแต่ว่าพอหนูน้อยหมวกแดงได้ก้มดูที่เท้าของตัวเองก็เห็นว่ามันเปลี่ยนแค่ชุดแต่รองเท้ากลับไม่ได้เปลี่ยนด้วยรวมถึงซินเดอเรลล่าเองก็ยังไม่มีรองเท้าเหมือนเดิมซึ่งบาบาร่านั้นไม่ถนัดการเสกรองเท้าอย่างมากและไม่ว่าจะพยายามกี่ครั้งมันก็ไม่สำเร็จเลยทันใดนั้นแม่มดอีกคนก็ปรากฏตัวมาหาซึ่งเธอมีชื่อว่าเทคลาและคิดจะอาสาช่วยทั้งสองคนเองเพราะเวทมนต์ของเธอทรงพลังมากกว่าของป้าบาบาร่าซึ่งเวทมนต์ของป้าบาบาร่านั้นจะมีฤทธิ์อยู่ได้แค่ถึงเที่ยงคืนนี้เท่านั้นส่วนเวทมนต์ของเธอจะสามารถอยู่ได้ถึง24ชั่วโมงแล้วเทคลาก็ทำการเสกรองเท้าแก้วให้กับทั้งสองคนทันทีซึ่งรองเท้านี้มันจะใส่ได้พอดีกับเท้าของคนที่ถูกเสกเท่านั้นคนอื่นจะไม่สามารถสวมได้เด็ดขาดรวมถึงบาบาร่าเองก็ไปเอาหนูกับฟักทองมาแล้วเสกให้หนูกลายร่างเป็นมนุษย์เพื่อที่จะให้มันเป็นคนขับรถม้าฟักทองพาทั้งสองคนไปส่งที่พระราชวังจากนั้นเมื่อหนูของแม่มดเริ่มพาทั้งสองคนออกเดินทางแล้วแต่ว่าในระหว่างทางรถม้ามันก็ดันชนเข้ากับบางอย่างซึ่งพอหนูน้อยหมวกแดงกับซินเดอเรลล่าพากันออกไปดูก็เห็นว่าสิ่งที่รถม้าชนนั้นก็คือช่างตัดผมที่มีชื่อว่าฮันส์แถมเขายังเป็นถึงช่างฝีมือดีของราชวงศ์อีกด้วยและตอนนี้เขาก็ได้เสียชีวิตไปแล้วทันใดนั้นหนูน้อยหมวกแดงก็เกิดลางสังหรณ์ขึ้นมาเธอจึงสันนิษฐานว่าบางทีช่างฮันอาจไม่ได้ตายจากการถูกรถม้าชนเพราะที่เท้าของเขามีรอยเปื้อนโคลนติดอยู่เหมือนกับว่าถูกใครบางคนลากศพมาจากที่ไกลๆนั่นหมายความว่าฮันอาจจะเสียชีวิตไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วและฆาตกรก็จงใจเอาศพมาวางไว้ตรงถนนเพื่อจะโยนความผิดให้กับคนที่ผ่านมาแถวนี้หนูน้อยหมวกแดงก็เลยเอาใบไม้มากลบร่างของฮันไว้ก่อนเพื่อที่พวกเธอจะได้ไม่ต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะถ้าถึงเที่ยงคืนรถม้าของบาบาร่าก็จะหายไปเองจนไม่เหลือหลักฐานให้พิสูจน์ได้แล้วทั้งสองคนก็พากันออกเดินทางไปพระราชวังต่อทันทีจนกระทั่งเมื่อไปถึงยังงานเต้นรำแล้วในขณะที่ทุกคนกำลังรอลุ้นว่าเจ้าชายจะเลือกเต้นรำกับสาวคนไหนจู่ๆเขาก็ตรงไปหาซินเดอเรลล่าแล้วตัดสินใจเลือกเธอเป็นคู่เต้นรำด้วยโดยที่พวกแม่เลี้ยงของซินเดอเรลล่าก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะตอนนี้เธอดูงดงามมากจนไม่มีใครจำได้แต่ว่าในระหว่างนั้นจู่ๆทหารคนหนึ่งก็ได้วิ่งเข้ามาในงานแล้วรายงานต่อพระราชาว่าตอนนี้ช่างทำผมฮันเสียชีวิตแล้วเพราะมีคนไปพบศพของเขานอนอยู่กลางป่าและมีรอยจากการถูกรถม้าชนที่บริเวณศีรษะแถมที่ท้ายทอยก็มีแผลจากการถูกกระแทกอย่างแรงพอพระราชาได้รู้แบบนั้นจึงสั่งให้ยุติงานเต้นรำทันทีเพราะคิดว่าฮันจะต้องถูกรถม้าของคนในงานนี้ชนแน่และคนร้ายก็กำลังแฝงตัวอยู่ในงานนี้ จากนั้นพระราชาก็สั่งให้ทหารออกไปตรวจสอบรถม้าของคนในงานทุกคัน เพื่อดูว่ามีรถม้าคันไหนเปื้อนคราบเลือดติดบ้าง ในระหว่างนั้นหนูขับรถม้าก็ได้เข้ามาหาหนูน้อยหมวกแดงกับซินเดอเรลล่าเพื่อบอกทั้งสองคนว่าไม่ต้องห่วง ตอนนี้เขาเช็ดคราบเลือดที่รถม้าออกให้หมดแล้ว ซึ่งเสนาก็กลับเข้ามารายงานให้พระราชา ว่ารถม้าทุกคันไม่มีคราบเลือดติดเลย บางทีคนร้ายอาจจะไม่ได้อยู่ในงานนี้ และผลชันสูตรศพก็ออกมาแล้ว หมอบอกว่าช่างฮันถูกตีที่ท้ายทอยเสียชีวิต ก่อนที่จะได้รับบาดแผลจากการถูกรถม้าชนภายหลัง ส่วนทหารที่ไปตรวจสอบดูบ้านของฮัน พวกเขาก็รายงานมาว่าพบหินลับมีดมีคราบเลือดติดอยู่ จึงสันนิษฐานว่าสถานที่เกิดเหตุจะต้องเป็นบ้านของฮันแน่ และเวลาที่ตายก็น่าจะช่วงเวลาบ่ายถึงบ่าย 3 โมง แถมพวกทหารยังเจอเส้นผมของผู้หญิงอยู่ในบ้านของฮันอีกด้วย และเมื่อเสนาได้เอาเส้นผมเหล่านั้นมาเปิดให้ดู ซินเดอเรลล่าก็เห็นว่าโบที่ติดอยู่ตรงช่อผม มันก็คือของพี่แอนพี่สาวคนโตของเธอเอง ซึ่งเสนาคิดว่าบางทีฮันอาจจะตัดผมให้กับลูกค้าพลาด เลยทำให้ลูกค้าไม่พอใจแล้วพลั้งมือฆ่าเขาตาย นั่นหมายความว่าคนร้ายก็คือเจ้าของเส้นผมเหล่านี้ จากนั้นพระราชาก็สั่งให้ผู้หญิงที่มีผมสั้นทุกคนออกมายืนตรงหน้า เพื่อสอบสวนดูว่าใครเป็นคนร้ายตัวจริง แต่ว่าในระหว่างนั้นหนูน้อยหมวกแดงก็ได้ขอเสนอความคิดเห็น เพราะเธอสงสัยว่าทำไมเส้นผมที่ถูกตัดมันถึงยังมีโบติดอยู่ ทั้งที่ก่อนจะตัดมันควรจะแกะโบออกก่อน แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็เข้าไปสอบถามกับพี่แอน ว่าเหตุการณ์ตอนที่ไปตัดผมมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งแอนก็เล่าว่าวันนี้ตอน 10 โมง เธอได้ไปพบกับช่างฮันเพราะแม่จองคิวตัดผมเอาไว้ให้ และช่างฮันก็แนะนำว่าควรจะตัดผมสั้น เนื่องจากเจ้าชายทรงโปรดปรานผู้หญิงที่มีผมสั้นมากกว่า แต่ว่าจู่ๆช่างฮันก็เกิดเปลี่ยนไปเป็นคนละคน แล้วตัดผมของเธอทันทีโดยที่ยังไม่ได้แกะโบออกด้วยซ้ำพอเจ้าชายได้ฟังแบบนั้นก็บอกว่าที่จริงแล้วช่างฮันเป็นคนขี้อิจฉาริษยามาก เขาไม่ชอบผู้หญิงผมยาวที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนตัดแต่งให้ ดังนั้นช่างฮันจึงมักจะกลั่นแกล้งผู้หญิงผมยาวโดยการตัดผมของพวกเธอทิ้งแล้วเอามาสะสมเป็นคอลเลกชัน แอนยังเล่าอีกว่าในช่วงบ่ายของวันนี้ เธอได้แอบเข้ามาในพระราชวังเพราะอยากจะพบกับเจ้าชาย แต่ว่าพอไปถึงที่หน้าประตูก็ได้ยินเจ้าชายกำลังทะเลาะอยู่กับช่างฮันส์ทำให้เธอจึงตกใจและไม่กล้าเข้าไปหา ซึ่งเจ้าชายก็อธิบายว่าในระหว่างที่ช่างฮันเข้ามาหาเขาในห้อง ช่างฮันนั้นได้เอาช่อผมของผู้หญิงเข้ามาด้วย เขาจึงไม่พอใจที่ฮันชอบตัดผมของผู้หญิงคนอื่นเพราะความอิจฉา แต่ว่าฮันก็ข่มขู่เขากลับ ว่าถ้าหากเจ้าชายเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนอื่นฟัง เขาจะแฉความลับของเจ้าชาย ว่าเจ้าชายแอบเอามงกุฎของพระราชาไปทิ้ง เนื่องจากโมโหที่พระราชาไม่ยอมให้คบกับเลมี่อดีตคนรักเมื่อ1 ปีก่อน หลังจากที่พระราชาได้ทราบข่าวว่าเจ้าชายแอบคบหากับเลมี่ จู่ๆเลมี่ก็หายตัวไปอย่างปริศนา จนทำให้เจ้าชายคิดว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของพระราชาที่กำจัดนางทิ้งแน่ ซึ่งพอพระราชาได้ฟังเรื่องทั้งหมดจากปากของเจ้าชาย ก็พยายามบอกว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด เขาไม่ได้คัดค้านอะไรเกี่ยวกับความรักของทั้งสองคนเลย แม่สาวเลมี่นั้นหายตัวไปของนางเอง โดยที่พระราชาไม่ได้ทำอะไรเลยแม้แต่น้อย แต่ว่าเจ้าชายก็ยังไม่ยอมเชื่อ และคิดว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นความผิดของพ่ออยู่ดี และในระหว่างที่สองพ่อลูกกำลังเถียงกันอยู่นั้น หนูน้อยหมวกแดงก็ได้ขอพูดขัดจังหวะ เพราะอยากฟังเรื่องราวของเจ้าชายต่อ เจ้าชายจึงเล่าว่าหลังจากที่เขากับช่างฮันทะเลาะกัน ช่างฮันก็เรียกร้องว่าอยากได้กระจกประจำราชวงศ์เพื่อแลกกับการปกปิดความลับของเจ้าชายให้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าชายก็ไม่ยอมยกมันให้ เพราะมันเป็นของสำคัญที่สืบต่อกันมาในราชวงศ์พอพระราชาได้รู้เรื่องนี้เข้าจึงคิดว่าบางทีเจ้าชายอาจจะเป็นคนร้าย เพราะเห็นว่าทั้งสองคนมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน แถมในช่วงบ่ายหลังจากที่ทั้งสองคนทะเลาะกันแล้ว เจ้าชายก็หายตัวไปไม่ยอมมาซ้อมเต้นรำด้วย และมันก็ตรงกับเวลาที่ช่างฮันถูกฆ่าพอดี ซึ่งเจ้าชายก็พยายามปฏิเสธเพราะเขาแค่ออกไปเดินเล่นบนเนินเขาเท่านั้น แต่ว่าพระราชาก็ไม่ยอมเชื่อ พร้อมกับสั่งให้ทหารเข้ามาจับตัวเจ้าชายไปขังไว้ทันที และพอเจ้าชายถูกนำตัวออกไปแล้ว หนูน้อยหมวกแดงก็เห็นเศษหนามที่ตกอยู่ตรงพื้น จึงเริ่มรู้สึกสงสัยบางอย่างขึ้นมา ทันใดนั้นหญิงสาวสวมผ้าคลุมเนื้อตัวสกปรกก็ได้บุกเข้ามากลางห้อง บอกว่าเจ้าชายไม่ใช่คนร้ายตัวจริง เพราะช่วงเวลาบ่ายโมงเธอเห็นเจ้าชายเดินเล่นอยู่บนเนินเขา ซึ่งไม่มีทางที่เจ้าชายจะเป็นคนร้ายได้เด็ดขาด แต่ว่าผู้คนในห้องกลับไม่มีใครยอมเชื่อสิ่งที่นางพูด เพราะหญิงสาวผู้นี้เป็นเพียงสามัญชนชั้นต่ำและไม่มีหลักฐานอะไรพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เธอพูดเป็นเรื่องจริง หนูน้อยหมวกแดงเป็นเพียงคนเดียวที่ยอมเชื่อหญิงสาวผู้นี้ เพราะเธอเห็นเศษหนามตกในตอนที่เจ้าชายถูกนำตัวออกไป แถมเธอยังเคยเดินผ่านป่าแถวนั้นมาแล้ว ซึ่งมันมีพุ่มหนามขึ้นอยู่ตรงเส้นทางไปเนินเขา และการที่มันมีหนามอยู่บนชุดของเจ้าชาย ก็แสดงว่าเจ้าชายไปที่นั่นมาจริงๆ พอได้ฟังแบบนั้นพระราชาจึงยอมเปลี่ยนใจ แล้วสั่งให้ทหารนำตัวเจ้าชายกลับมา พร้อมกับปล่อยให้ทุกคนแยกย้ายกลับบ้านกันได้ เพราะไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าคนในงานเลี้ยงแห่งนี้คือคนร้าย ในระหว่างนั้นก็ถึงเวลาเที่ยงคืนพอดี หนูน้อยหมวกแดงกับซินเดอเรลล่าจึงรีบพากันหนีออกไปจากปราสาท เพราะเวทมนต์ของบาบาร่ากำลังจะเสื่อมแล้ว แต่ว่าในระหว่างนั้นซินเดอเรลล่าก็ดันสะดุดล้ม และทำรองเท้าแก้วหลุดเอาไว้ตรงบันได ก่อนที่เธอจะรีบวิ่งขึ้นรถม้าฟักทองแล้วหนีออกไปจากพระราชวัง จนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปหลังเที่ยงคืนแล้ว เวทมนต์ของบาบาร่าก็เสื่อมลงทันทีทำให้ทุกอย่างกลับมาอยู่ในสภาพเดิมอีกครั้ง ซินเดอเรลล่าจึงชวนให้หนูน้อยหมวกแดงไปพักที่บ้านของเธอก่อน เพราะตอนนี้มันดึกแล้ว และในขณะที่ทั้งสองคนกำลังหลับอยู่ จู่ๆหนูน้อยหมวกแดงก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากข้างนอก เธอจึงตัดสินใจตามออกไปดู จนพบกับมาโก้พี่สาวคนรองของซินเดอเรลล่าที่กำลังวิ่งหนีพวกทหาร ซึ่งมาโก้ก็ยอมสารภาพกับหนูน้อยหมวกแดงว่าเธอเป็นคนฆ่าฮันเอง จากนั้นทั้งสองก็พากันหนีไปหลบอยู่หลังต้นไม้ แล้วมาโก้ก็เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง เธอได้รับจดหมายจากช่างฮันส์ว่าเขาอยากจะทำผมให้กับเธอก่อนเริ่มงานเลี้ยงคืนนี้ แต่ว่าเมื่อไปถึงที่นั่น เธอก็ถูกใครบางคนตีเข้าที่หัวอย่างจังจนสลบไป พอตื่นขึ้นมาอีกทีก็เจอกับศพของช่างฮันนอนอยู่ และในมือของเธอก็กำลังถือหินลับมีดเปื้อนเลือดเอาไว้ทำให้เธอจึงคิดว่าตัวเองคงจะเผลอฆ่าช่างฮันไปโดยไม่รู้ตัวแน่ จึงคิดจะทำการอำพรางศพโดยการพาตัวเขาไปไว้ที่ข้างถนน แล้วรอจังหวะที่รถม้าวิ่งผ่านมา เพื่อทำให้เหมือนกับว่าช่างฮันถูกรถม้าชนตาย หลังจากนั้นเธอก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ ก็เลยเอาแต่เดินวนอยู่ในป่าไม่กล้าออกไปไหน พอมาโก้เล่าจบทันใดนั้นพวกทหารก็ตามมาเจอเข้าซะก่อน หนูน้อยหมวกแดงจึงส่งตัวมาโก้ให้พวกทหารทันที เพราะนางยอมสารภาพแล้วว่าตัวเองเป็นคนฆ่าช่างฮันส์ แต่ว่าพอพวกทหารได้จับตัวมาโก้ไป หนูน้อยหมวกแดงก็เจอกับเศษส้นของรองเท้าแก้วตกออกมาจากตัวของมาโก้ ในระหว่างนั้นเสนาก็ได้เข้ามาหา เพื่อแสดงความชื่นชมที่หนูน้อยหมวกแดงสามารถจับตัวคนร้ายได้ แต่หนูน้อยหมวกแดงก็บอกว่ามาโก้ไม่ใช่คนร้ายตัวจริง เธอแค่ต้องการสั่งสอนที่หล่อนชอบแกล้งซินเดอเรลล่าเท่านั้น แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็ขอให้เสนาช่วยพาไปตรวจสอบที่บ้านของฮัน เพื่อจะหาเบาะแสเพิ่มเติมในการตามตัวคนร้าย จนเธอได้เจอกับรอยคราบเลือดติดอยู่บนพื้น แต่เสนาบอกว่านี่ไม่ใช่คราบเลือดของฮัน มันเป็นคราบเลือดเก่าที่ติดอยู่ตั้งแต่1 ปีก่อน ทันใดนั้นหนูน้อยหมวกแดงก็เกิดลางสังหรณ์ขึ้นมา และเริ่มจะเรียบเรียงข้อมูลทุกอย่างได้แล้ว จนกระทั่งพอเวลาได้ผ่านไปถึงเช้าของอีกวัน จู่ๆเจ้าชายก็ได้เดินทางไปหาซินเดอเรลล่าที่บ้าน พร้อมกับนำรองเท้าแก้วที่เธอทำหล่นไว้มาด้วย เพื่อจะดูว่าเธอสามารถสวมรองเท้าข้างนี้ได้หรือเปล่า เพราะเจ้าชายกำลังตามหาหญิงสาวที่เขาเต้นรำด้วยเมื่อคืน และพอซินเดอเรลล่าได้เอารองเท้าแก้วข้างนั้นมาสวม เธอก็สามารถใส่มันลงได้อย่างพอดี เจ้าชายที่เห็นแบบนั้นจึงสั่งให้ทหารจับตัวเธอไว้ แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็ได้ตามเข้ามาหา เพราะรู้ตัวคนร้ายแล้วว่าคนที่ฆ่าฮันก็คือซินเดอเรลล่า เธอรู้สึกเอะใจตั้งแต่ที่เจอกันในป่า ว่ามันมีบางอย่างผิดปกติไป เธอสันนิษฐานว่าในขณะที่ซินเดอเรลล่ากำลังออกไปเก็บเบอร์รี่ คงจะเจอกับช่างฮันเข้าโดยบังเอิญ และช่างฮันก็รู้สึกอยากจะตัดผมของเธอ ก็เลยวางแผนให้ไปที่บ้านของเขา เพื่อหลอกว่าจะตัดทรงผมสวยๆให้ แต่ว่าพอไปถึงที่นั่นช่างฮันคงถือวิสาสะตัดผมของเธอโดยไม่ได้ตั้งตัว ด้วยความตกใจซินเดอเรลล่าคงจะพลั้งมือฆ่าฮันไป แล้ววางแผนโยนความผิดให้กับพี่มาโก้โดยการส่งจดหมายเชิญให้พี่มาโก้มาที่บ้านของฮัน พอมาโก้เดินทางมาถึงเธอก็รีบทุบให้หล่อนสลบไปทันที แต่พอเห็นว่ามาโก้ยังมีสติอยู่ เธอก็คงตกใจจึงรีบถอดรองเท้าแก้วออกมาตีที่หัวซ้ำอีกครั้ง จนทำให้ส้นของรองเท้าแก้วข้างนั้นหัก ซึ่งหนูน้อยหมวกแดงก็เจอมันตกออกมาจากตัวของมาโก้ตอนที่ถูกทหารจับไป แต่ซินเดอเรลล่าก็พยายามแก้ตัว บอกว่ารองเท้าแก้วของเธอมันยังเหมือนเดิม และไม่มีข้างไหนที่ส้นหักเลย หนูน้อยหมวกแดงจึงบอกว่าที่จริงแล้วรองเท้าข้างนั้นมันไม่ใช่รองเท้าที่ซินเดอเรลล่าทำตกไว้เมื่อคืน แต่เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ถูกฝังไว้ในหลุมฝังศพของนกพิราบ และเสนาก็ไปขุดมันขึ้นมา ซึ่งถ้าหากไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริงคงไม่มีวันใส่มันได้พอดีแน่ เนื่องจากมันเป็นรองเท้าเวทมนต์ที่แม่มดเสกให้ หมายความว่าซินเดอเรลล่ามีรองเท้าแก้วหนึ่งคู่ตั้งแต่แรกแล้ว ก่อนที่จะได้รับมันมาอีกคู่พร้อมกับหนูน้อยหมวกแดง แล้วเสนาก็ทำการเอาเศษส้นที่แตกมาประกบกับรองเท้าอีกข้างหนึ่งที่ขุดมาจากสุสาน ซึ่งก็เห็นว่ามันสามารถประกบกันได้อย่างพอดี หนูน้อยหมวกแดงอธิบายว่าซินเดอเรลล่าคงจะได้รับรองเท้าแก้วจากคุณเทคล่ามาก่อนแล้ว และเผลอใช้มันฟาดหัวพี่มาโก้จนหัก จากนั้นก็นำมันไปฝังไว้ที่สุสานของนกพิราบ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงต้องเดินเท้าเปล่า และพอช่วงเย็นตอนที่เจอกับหนูน้อยหมวกแดง ซินเดอเรลล่าก็ได้รับรองเท้าแก้วจากคุณเทคล่าอีกครั้ง เพราะคุณเทคล่าจำใบหน้าของซินเดอเรลล่าไม่ได้ เนื่องจากบาบาร่าเสกชุดใหม่ให้จนเธอดูสวยขึ้นมากกว่าเดิม ในระหว่างนั้นบาบาร่ากับเทคล่าก็ได้ปรากฏตัวมาหา ซึ่งตอนนี้เทคล่าก็จำได้แล้วว่าซินเดอเรลล่าคือคนเดียวกับที่ได้รับรองเท้าในตอนแรก ซึ่งเธอก็เสกมันให้ในช่วงเวลาบ่าย3 โมงก่อนที่จะมาเจอกันในตอนเย็นรอบสองแต่ซินเดอเรลล่าก็ยังคิดจะปฏิเสธว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ ทันใดนั้นก็ถึงเวลาบ่าย3 โมงพอดี ซึ่งมันก็ครบ 24 ชั่วโมงนับจากที่เทคล่าเสกรองเท้าคู่แรกให้ คาถาจึงเสื่อมลงทำให้รองเท้าแก้วกลับไปเป็นรองเท้าคู่เดิมของซินเดอเรลล่าอีกครั้ง คราวนี้ซินเดอเรลล่าจึงไม่สามารถเถียงได้อีก เพราะมีหลักฐานมัดตัวชัดเจน จากนั้นเมื่อซินเดอเรลล่าถูกทหารจับตัวไปแล้ว หนูน้อยหมวกแดงก็บอกกับเจ้าชาย ว่าที่จริงแล้วการที่เลมี่คนรักเก่าของเขาหายตัวไป มันไม่ใช่เพราะฝีมือของพระราชา แต่เป็นฝีมือของช่างฮันต่างหาก เลมี่นั้นถูกช่างฮันทำร้ายเพื่อจะดัดผมอันสวยงามของนาง และมันก็ทำให้ใบหน้าของนางถูกกรรไกรบาดจนเกิดบาดแผลขนาดใหญ่ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่บ้านของฮันมีคราบเลือดติดอยู่ เลมี่ที่รู้ว่าตัวเองเสียโฉมแล้ว จึงหายตัวไปไม่ให้มีใครหาเจออีก เพราะในอาณาจักรแห่งนี้คนที่มีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์จะถูกเหยียดหยาม เนื่องจากทุกคนล้วนแต่ต้องการสิ่งของสวยงามกันทั้งนั้น และทันใดนั้นเสนาก็ได้พาตัวหญิงสาวที่เคยโผล่ไปในงานเลี้ยงเมื่อคืนมาหาเจ้าชาย ซึ่งพอเธอได้เปิดผ้าคลุมออก ก็ปรากฏว่าเธอก็คือเลมี่นั่นเอง สาเหตุที่เธอต้องทำให้ตัวเองดูสกปรกและน่าเกลียด ก็เพื่อจะปกปิดตัวตนไม่ให้มีใครสนใจ แล้วคอยแอบเฝ้าติดตามเจ้าชายอยู่ห่างๆตลอดเวลา เพราะในใจเลมี่นั้นยังคงรักเจ้าชายอยู่ ซึ่งเจ้าชายเองก็ไม่ได้มีความรังเกียจอะไรเลมี่เลยแม้แต่น้อย ถึงแม้ว่าเธอจะมีแผลเป็นที่ใบหน้าและเสียโฉมแล้ว แต่ว่าเธอก็ยังดูงดงามสำหรับเขาอยู่เสมอ ทำให้สุดท้ายแล้วทั้งสองคนจึงได้กลับมาเป็นคู่รักกันอีกครั้ง และเมื่อคดีทุกอย่างได้ถูกไขปริศนาจนหมดแล้ว หนูน้อยหมวกแดงก็เริ่มออกเดินทางผจญภัยอีกครั้ง แล้วหนังเรื่องกาลครั้งหนึ่งกับคดีปริศนาก็ได้จบลง